ครับผมกับมือนีสีมาเบานะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็สรุปข้อสรุปบทสรุปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องต่างสื่อต่างนานาก็เว้ากันไปต่างสื่อและต่างนานาก็พูดกันไปแบบที่ ไม่ใช่ความจริงนะครับพี่น้องสรุปมือนี้นะครับก็ได้คุยกันแล้วนะครับผมระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับพี่น้องว่าคือตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคงสถานะพ่อแม่ไว้ ตอนนี้คือเป็นหมู่กันครับพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะว่าต่างคนกะต่างเดินเส้นทางของเจ้าของและที่สำคัญนะครับผมยังคงมิตรภาพเจอหน้ากันได้ร่วมงานกันได้นะครับผมแต่ว่าความเป็นภรรยาสามีคงได้ยุติไปแล้วแต่ว่าจำไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือช่วยเหลือกันได้มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับพี่น้องและก็ที่สำคัญเป็นพ่อและแม่ดูแลลูกซอยกันพี่น้องแบ่งเวลาจัดสรรส่วนให้ดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้องต่างสื่อเอาไปเล่นต่างข่าวช่องแต่ละช่องเอาไปอ่านนะครับผมไม่ใช่ความจริงนะครับที่สำคัญก็ <coughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายบอสร้างความแตกแยกหรือบอใส่คำคอมเมนต์ที่มันสร้างความบาดหมางนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าใจนะว่าทุกวันนี้โลกสังคมนี้บนโลกออนไลน์มันน่ากลัวมากนะครับผมผมกาสิเดินนาต่อไปผมก็จะอยู่ทั้งอุดรและยโสเดินทางระหว่างสองจังหวัดนี้แล้วก็ทำมาหากินดูแลองค์กรโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องตั้งหน้าตั้งตาเพราะว่าโตเกียวมิวสิกกะเด็กน้อยตาดำๆกะล่อที่จะสร้างผลงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อน้ำกันนะครับพี่น้องสามมีนานี้กะครั้งแรกเปิดนะครับผมแสดงสตรีมมิ่งสดนะครับผมโตเกียวมิวสิกด้วยศิลปินมากมายนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมและทีมงานโตเกียวมิวสิกที่สตูดิโอนะครับเดี๋ยวเราแจ้งอัปเดตได้ด้วยว่าที่ไหนบ้างอะไรยังไงผู้ เอฟ ซี อยากดูหน้างานด้วยนะครับสรุปตามนี้นะครับผมกับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นแล้วให้จบให้แยกย้ายให้เศร้าเบาเศร้าเบาเศร้าบาพี่น้องเพราะว่า แห้งเบาไปแห้งยืดไปฟังจากข่อยนี่ฟังจากหนึ่งอ่าถ้าเกิดต่อต่อก็ช่องค่อยผู้ติดตามสองล้านหนึ่งแสนถ้าเกิดทั้งบ้านอ่า บ้านฟ้าเฟสกะ ผู้ติดตามหนึ่งล้านนะครับผมกับฟังเอาข่อยพูดชูมือว่าให้เบิ่งจากข่อยบ่ต้องฟังจากข่าวนักข่าวคือตัวดีสื่อคือตัวดีสื่อเขาทำอะไรปุ๊บสื่อเขาเอาข่าวเราไปอ่านเพื่อที่สร้างรายได้ให้เขาเองสื่อเอาไปเว้าบึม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 จักจริงบ่จริงเขาได้โฆษณาเขาได้ยอดวิวแต่ความจริงเขาไม่ได้นะครับความจริงออกจากปากนี่ถ้าไม่ได้พูดจากผมไม่ได้ฟังคลิปเสียงผมอย่าไปเชื่อนะครับผมสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและเป็นพ่อแม่ดูแลลูกทั้งสองให้ดีที่สุดนะครับผมขอบคุณครับ